สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน BoboRadioShop อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาโปรแกรมช่อง VX Standard นะครับ Vertex Standard VX 5500VC นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวแยกหน้านะครับ จะมีหลายแบบนะครับ แยกหน้าแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรครับ แค่สายโปรแกรมนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สั่งซื้อจากทางร้านไปเราก็จะดูแลเหมือนเดิมนะครับผม พร้อมดูแลจนสามารถโปรแกรมช่องได้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ปกติจะมีช่องเสียบหลายช่องนะครับ คล้ายๆกันเนาะนี่ตัวนี้ แต่ที่จริงตัวตัวที่เสียบจริงจะอยู่ด้านในนะครับ คือง่ายๆคือจะเป็นช่องเสียบไมค์นะครับ ถ้าช่องเสียบไมค์อยู่ตรงไหนเราก็จะใช้ตรงนั้นนะครับ ในการโปรแกรมช่องนะครับ ทีนี้เราก็ต้องถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็ถอดตัวนี้เลย ถอดออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ ถอดได้เลย ต้องต้องถอดออกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถอดเราจะใช้ตัวสายโปรแกรมเสียบเข้าไปไม่ได้นะครับนี่นะครับก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ นี่ครับเราถอดเสร็จแล้ว เราก็ยกตัวนี้ออกไปนะครับนี่นะครับ ตัวสายโปรแกรมจะที่โปรแกรมจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบไมค์นะครับ เราก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็เอาสายโปรแกรมมาเสียบนะครับ สักครู่นะครับนี่ครับ เราก็จะเสียบไปอย่างนี้เลย ขันให้แน่นพอตึงมือนะครับ ขันให้แน่นพอตึงมือนะครับ นี่นะครับ ขันน็อตไว้เพื่อจะล็อกตัวสายโปรแกรมนะครับ ล็อกตัวสายโปรแกรมให้แน่นเวลาอ่านเวลาเขียนก็จะได้ไม่ไม่ติดขัดไม่เป็นปัญหานะครับ นี่นะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ นี่แบบนี้เลยครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็มาเปิดเครื่องกันนะครับ อันนี้ก็จะต่อไฟ สิบสอง โวลต์แบบแบบทั่วๆไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็เสียบเรียบร้อย ก็เปิดเครื่องครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่คือพร้อมโปรแกรมแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ เสียบในคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ครับ ก็จะมีเสียงแบบนี้ นี่คือเราพร้อมที่จะทำการโปรแกรมช่องนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่คอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อสายโปรแกรมไปเราก็จะมีลิงก์ให้โหลดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดูแลจนกว่าสามารถจะทำได้เหมือนเดิมนะครับผม เราก็จะได้ลิงก์ไปนะครับ ลิงก์ที่นี่ก็วิธีดาวน์โหลดก็แตกต่างกันนะครับ แต่ละเบราว์เซอร์นะครับ ผมก็ไม่สามารถบอกได้ทั้งหมดนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ คือจะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ กดดาวน์โหลดครับ กดดาวน์โหลด แต่ละแอปก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับผม ถ้าขึ้นแบบนี้คือไม่ต้องสนใจนะครับ ดาวน์โหลดต่อนะครับ เพราะว่าบางทีแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ผมไม่สามารถอธิบายได้ทุกรูปแบบนะครับ ท่านก็ต้องอลองทำดูนะครับ จะมีคำว่าเปิดแล้วบันทึกเป็นนะครับ ถ้าแบบ Microsoft Edge จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็กดบันทึกเป็นครับ จะได้จะได้เลือกตรงที่เราที่เราอยากลงไว้นะครับผม นี้ผมลงใน Windows แล้วกันนะครับ ตรงไดซีนะครับ กดบันทึกครับ บันทึกก็รอสักเล็กน้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเปิดแฟ้มเราก็มากดได้เลยนี่ครับคำว่าแสดงในโฟลเดอร์หรือว่าเปิดแฟ้มก็ได้นะครับ กดตัวนี้เลยครับ ทีนี้ขึ้นมาแล้ว บางคนที่ใช้ไม่มี WinRAR นะครับ มันจะไม่ขึ้นเป็นไฟล์แบบนี้เนาะ ก็แนะนำให้ไปโหลด WinRAR เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ แนะนำว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ พิมพ์ใน YouTube เออพิมพ์ใน Google ได้เลยครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับ พอมาถึงหน้านี้ส่วนใหญ่ก็จะดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ไม่แนะนำนะครับ มันจะเป็นแบบนี้มันจะวุ่นวายนะครับ เพราะว่าต้องคลิกอะไรเยอะแยะเลย เดี๋ยวลูกค้าจะสับสนนะครับ แนะนำให้คลิกขวาเท่านั้นนะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็มาเลือกตรง WinRAR นะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือก WinRAR แล้วก็มาเลือก Extract Here นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ใส่ password เข้าไปครับ กด Enter ครับ นี่ครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็จะมีโฟลเดอร์ขึ้นมา Radio Vertex VX ห้าพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปครับ สำคัญที่สุดคือลง Windows ก่อนนะครับ เอา Windows ก่อนเลยลง Driver ก่อนนะครับ Driver ศูนย์หนึ่ง นะครับ ลง Driver ก่อนนะครับ เอาให้ชัวร์นะครับ เพราะว่าไม่ต้องเอาโปรแกรมนะครับ คืออันดับแรกเราต้องผ่านการลง driver สายไปก่อนนะครับ ถ้าลงโปรแกรมเลย driver สายไม่มีก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมครับผม เพราะคอมจะไม่เห็นสายนะครับ ตรงนี้อ๋อตรงนี้ติดตั้งไปแล้วนะครับพอดีเครื่องมีอยู่แล้วเนาะ ทีนี้เราติดตั้งเสร็จปุ๊บอันดับต่อไปเราก็จะมาลงโปรแกรมครับ โปรแกรมก็กด Setup ตรงนี้ได้เลยนะครับ Setup ตรงนี้ได้เลย ก็รอสักเล็กน้อยนะครับ รุ่นนี้จะใช้เป็น ซี อี สี่สิบเก้า นะครับ ซี อี สี่สิบเก้า นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับผม ซี อี สี่สิบเก้า นะครับ ตัวนี้ Setup Setup ไปเรื่อยๆครับ รอสักเล็กน้อยนะครับ จนกว่าจะติดตั้งเสร็จนะครับ จนกว่าจะติดตั้งเสร็จนะครับ รอสักเล็กน้อยนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานครับ ตัวนี้จะรองรับได้ทุก Windows นะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ สิบ สิบเอ็ด ก็ได้หมดครับ กด Yes ไปครับ รอนะครับ ลอง setup นี่ setup เรียบร้อยครับ ทีนี้ปัญหาที่ลูกค้าส่วนใหญ่เจอเวลา setup แล้วไฟล์จะไม่มาตรงหน้าจอนะครับ ให้คลิกที่ Start Menu ครับ จะมีไฟล์ล่าสุดที่เราเพิ่มเข้ามาเห็นไหมครับนี่ VX ห้าพันห้า สี่พัน หกพัน นะครับ กดคลิกขวาครับ คลิกขวาแล้วมาที่เปิดตำแหน่งไฟล์นะครับ หรือว่า Open Directory นะครับ ก็มาดู VX สี่พัน กับ ห้าพันห้า นะครับ กดคลิกขวาครับ ก็มาที่ตัวเลือกเพิ่มเติมครับ แล้วก็มาส่งไปยังนะครับ Desktop ครับ นี่ครับ ก็จะมาแบบนี้เลย คือเวลาเราจะใช้งานเราก็จะได้ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้องไปเปิดบ่อยๆนะครับผม วิธีการต่อไปก็คือมาเช็คสายโปรแกรมครับ สายโปรแกรมแล้วก็มาที่ ดับเบิลคลิกเข้าไป พี ซี ก็ได้ครับ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจเอาไปวิธีนี้แล้วกันจะได้ง่าย นะครับ พี ซี เครื่องนี้หรือว่า This พี ซี คลิกขวาครับ แล้วก็มาที่ตัวเลือกเพิ่มเติม แล้วก็มาที่จัดการนะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกันทุกเครื่องครับ จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะง่ายสุดแล้ว คลิกเข้าไปครับ รอสักเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็ปิดไปได้เลย รอสักเล็กน้อยครับผม ก็จะขึ้นหน้าจอมาแบบนี้เป็น Device Manager นะครับ เราต้องเข้าไปที่ Device Manager หรือว่าตัวจัดการอุปกรณ์นะครับ เข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อมาเช็คว่าคอมพิวเตอร์เห็นสายโปรแกรมไหมนะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์ไม่เห็นสายโปรแกรม ทำยังไงก็โปรแกรมไม่ได้ครับ ต้องผ่านขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ ต้องไปทีละขั้น หนึ่ง สอง สาม นะครับ ถ้าถ้าข้ามขั้นใดขั้นหนึ่งก็จะใช้ไม่ได้นะครับผม ในกรณีที่มี error หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ที่ไม่ขึ้นแบบนี้ ไม่ขึ้นคำว่าคอมหนึ่งคอมสองคอมสามคอมสี่คอมห้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมีคลิปแยกให้อยู่ ก็ไปดูในคลิปแยกครับวิธีแก้ปัญหา ซึ่งแต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าถ้าถ้าไม่ได้จริงๆ ก็เราพร้อมที่จะ service remote remove ให้นะครับ แก้ปัญหาจนจบได้นะครับผม ในกรณีตอนนี้คือเป็นคอมหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราก็ต้องจำตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แนะนำให้ไม่เกินคอมสี่นะครับ ถ้าเกินคอมสี่เราก็ เปลี่ยนมาเป็นไม่เกินคอมสี่นะครับ เพราะโปรแกรมรองรับแค่นั้นนะครับผม เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ รอสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นโปรแกรม Windows สิบเอ็ด Pro จริงๆนะครับ ตัวนี้ เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ เผื่อท่านใดงงว่าใช้ได้จริงไหมนะครับ สิบเอ็ด Pro ยี่สิบเอ็ด เอช สอง ครับ เป็น สิบเอ็ด Pro ยี่สิบเอ็ด เอช สอง นะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนแถบขึ้นไปนิดนึงนะครับพอดีบัง ทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เป็น ซี อี สี่สิบเก้า นะครับ ซี อี สี่สิบเก้า สำหรับ Vertex Standard VX สี่พัน ห้าพันห้าร้อย แล้วก็ หกพัน นะครับผม ลืมบอกไปหนึ่งอย่างนะครับ ลืมบอกไปหนึ่งอย่างเนาะ เวลาก่อนจะโปรแกรมช่องครับ เราเปิดเครื่องก่อนเนาะ เปิดเครื่องตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดกดตัวนี้ค้างไว้นะครับ สังเกตหน้าจอจะเป็นแบบปกตินะ กดค้างไว้ก่อน นี่ครับ ให้ขึ้นเป็น พี ซี clone นะครับ กดตัวนี้ค้างไว้แล้วก็ จนกว่าเครื่องจะรีเซ็ตแล้วเป็น พี ซี clone นะครับ เราจึงจะสามารถโปรแกรมช่องได้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันในคอมพิวเตอร์ต่อนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ก่อนที่เราจะโปรแกรมนะครับ เมื่อกี้ลืมลืมแจ้งไว้เนาะ ก่อนที่เราจะโปรแกรมเราต้องเปิดเครื่องให้เป็น พี ซี clone นะครับ ตอนนี้อยู่ดูหน้าจอเล็กนะครับ ตอนนี้เป็น พี ซี clone แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มา โปรแกรมได้เลยนะครับ กดตรงอัปโหลดนะครับ ตอนนี้คือตัวสายโปรแกรมคือตรงแล้วนะครับย้ำอีกรอบนะครับ ตอนนี้เป็นคอมสองนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นคอมสองนะครับ ทีนี้เราก็มาโปรแกรมได้เลยครับ กดอัปโหลดนะครับ เขาจะบอกแบบนี้นะครับ จนกว่าวิดีโอขึ้น พี ซี clone นะครับ ตอนนี้คือขึ้นแล้วนะครับ พอขึ้น พี ซี clone แล้วเราก็กดโอเคได้เลยครับ ก็จะรอนะครับ อันนี้คือเป็นโหมดของวิดีโอแบบนี้นะครับ ระหว่างนี้ก็รอไปนะครับ ตัวหน้าจอก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ คือจะเป็นโหมด โปรแกรมช่องนะครับ โหมดโปรแกรมช่องนะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับผม อาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยครับผม ใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับ รอสักเล็กน้อยครับ นี่ครับ จะประมาณนี้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ทีนี้มาดูตัวหน้าตาโปรแกรมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลักๆก็จะมี ที่เราใช้กันก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้คือตัวหน้าจอที่โชว์นะครับนี้เราจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ E S H P นี่นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อย ความถี่เราจะเปลี่ยนเป็นหนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แบบนี้ก็ได้นะครับ รับส่งก็ต่างกันได้ แล้วแต่เราจะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที เอ็กซ์ Power เราก็จะเปลี่ยน High Low Scan ตัวนี้ ที โอ ที ตัวทั่วๆไปครับ ก็เป็นฟังก์ชันทั่วๆไป อันนี้เราจะสแกนไหมหรือไม่สแกนก็ได้หมดครับ เลือกได้นะครับ แล้วก็หลักๆก็จะมี Common เดี๋ยวผมดูกันนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน Option Option นี่ก็เป็น Option ทั่วๆไปครับ ไม่มีอะไร Key Function นะครับ นี่เรามาดูตรงนี้ดีกว่า นี่ครับ มีอยู่ หกเจ็ด ปุ่มนะครับ เราก็เลือกได้เลย ตามที่เราต้องการนะครับ มี P เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง มี มี short short ก็คือกดสั้นๆนะครับ ยาว ยาวก็คือ long กดค้างนะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ P P เอ่อ P สาม P สี่ P ห้า นะครับ จะมี ห้า ปุ่มนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ อันนี้คือปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่มสอง ปุ่มสาม ปุ่มสี่ ปุ่มห้า นะครับ ตรงนี้ ก็จะตั้งได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็น up down นะครับ ปกติก็จะเป็นทั่วๆไปอยู่แล้วที่เราใช้กันเนาะ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น volume ธรรมดาทั่วไปครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่เราจะมีให้เลือกเลยครับลองดูได้สแกน อันนี้ พี สาม สแกนอย่างเงี้ยเราก็ตั้งได้ครับถ้ากดสั้นจะเป็นแบบนี้กดยาวจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ อยู่ที่เราเลือกเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้ Radio Status อันนี้ก็เป็น Radio Status ที่เราจะตั้งได้นะครับตรงนี้ก็ตั้งได้ครับตามความต้องการ Relay อะไรพวกนี้ได้หมดครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับก็ที่ใช้งานจริงๆก็จะแค่นี้ครับผมเพราะว่าเราก็จะไม่ได้สอนแบบลึกอะไรมากนะครับเพราะว่าเวลาไปทำอะไรที่มันแปลกๆเดี๋ยวเครื่องก็จะพังได้นะครับตัวนี้ ใช้งานประมาณนี้นะครับง่ายๆครับผมสำหรับ VX ห้าพันห้าร้อย นะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากครับก็ทั่วๆไปเนาะ ส่วนการตั้งค่ากำลังส่งอะไรอย่างนี้ก็ไม่สอนนะครับจะข้ามไปเหมือนเดิมเพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่เครื่องจะพังได้นะครับทีนี้เรามา วิธีการตรง โปรแกรมใส่เครื่องนะครับก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับเราต้องกด พี เอฟ หนึ่ง คือตัวนี้นะครับจนกว่าจะขึ้น พี ซี Clone ตอนนี้คือเราขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าหน้าจอเราจะค้างอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มากดโอเคได้เลยนะครับกดโอเคคือจะเข้าไปในจากคอมพิวเตอร์เข้าไปในวิทยุแล้วนะครับ กดครับรอสักเล็กน้อยนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับวิทยุห้ามดับทุกอย่างห้ามดับห้ามห้ามขาดการเชื่อมต่อนะครับอาจจะมีปัญหาได้นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังจะทำก็แนะนำให้ฟังก์ชันตอนอ่านไม่เท่าไหร่ครับแต่ตอนเขียนคือสำคัญมากนะครับถ้าไฟดับไฟอะไรอย่างนี้มีปัญหาได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นตัวหน้าจอจะไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับจะขึ้นอยู่ พี ซี Clone อย่างเดียวนะครับอยู่ พี ซี Clone อย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้เราก็รอสักเล็กน้อยตอนนี้กำลังอ่านเข้าไปในตัววิทยุตัวนี้นะครับดูที่หน้าจอเล็กได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะขึ้น พี ซี Clone ตลอดนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับรอสักเล็กน้อย ก็จะขึ้นว่าเสร็จสิ้นนะครับกดโอเคครับผม กดโอเคไปแล้วทีนี้มาดูจอเล็กก็ได้นะครับเราก็มากด กดตรงนี้นะครับ กดปิดนะครับแล้วก็เปิดใหม่ครับ ทีนี้ก็จะเป็นขึ้นหน้าจอที่เราโชว์ไปนะครับเห็นไหมครับ บี บี อาร์ ดี เอช เอช พี นะครับ ก็จะขึ้นไปแบบนี้ถ้าเราต้องการช่องอื่นก็เมมเพิ่มเรื่อยๆได้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้ครับตัว VX ห้าพันห้าร้อย วี ซี นะครับตัวนี้เป็นตัวแยกหน้านะครับผม ตัวนี้เป็นตัวแยกหน้าเลย นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้แล้วก็ จะขึ้นช่องทางการติดต่อให้นะครับจะขึ้นช่องทางการติดต่อให้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับท่านใดที่ สนใจสายโปรแกรมหรือว่าจะให้ทางร้านมาโปรแกรมให้ก็ลองสอบถามเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากสั่งซื้อผ่านแอปก็ จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าราคาจะสูงกว่าสั่งตรงกับร้านนะครับเพราะว่าจะมีค่าคอมมิชชั่นที่สูงหน่อยเราก็เลยต้องอัพราคาขึ้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วก็มี คิว อาร์ Code ให้นะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ